ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำไก่ย่างเนาะ ไก่ย่างในกระทะนะคะ เพื่อนๆ กบจะย่างในกระทะนะคะ นี่คือไก่นะคะ อยู่ในส่วนของอกไก่นะคะ กบก็ได้ทำการแล่ให้มันบางๆเนาะ ให้มันแบบเป็นชิ้นบางๆเนี่ยค่ะ แล่ แล่ให้เขาแบบบางๆบางๆนะคะ เพราะเราจะย่างในกระทะเนาะ โอเค นี่คือส่วนอกนะคะ อกของเรามีแค่หนึ่งชิ้นนะคะ แต่กบสามารถเป็นอกไก่ชิ้นใหญ่กบแล่ได้สองชิ้นเนาะ โอเค เครื่องมีอะไรบ้าง อันนี้คือสามเกลอของกบนะคะ เพื่อนๆสามเกลอของกบ กบได้เพิ่มข่าลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีก้านผักชีกระเทียมพริกไทยดำนะคะ กบใช้พริกไทยดำเม็ดนะคะ อ่าข่านะคะ แล้วก็ทำการโขลกนะคะ โขลกไม่ละเอียดมากนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีคนอร์ อันนี้ ใครไม่ใช้ข้ามได้เลยนะคะ ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ ซอสหอย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะหมักไก่นะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย พอดี อ่า กบจะใส่น้ำเอาขออภัยค่ะ กบจะใส่น้ำล้างครกนะคะ ลงไปด้วย จะได้มีแบบน้ำ ในการคลุก อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆบางคนไม่ไม่ไม่ทำแบบกบก็ไม่เป็นไร ใส่อ่าคนอลงไป ช้อนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ ผงชูรสใครไม่ใส่ข้ามได้เลยนะคะ เพื่อนๆแต่กบใส่นะ ใส่น้ำมันหอย อันนี้กะ อย่างที่กบบอกเพื่อนๆเนาะว่ากบใช้ในการกะเดานะ อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวของกบนะ กบชอบยี่ห้อแบบนี้คือ เราอะ ตักได้เลยไม่แข็งนะ มันเป็นแบบมะพร้าวดีอะข้างในเป็นแบบ น้ำตาลปี๊บที่แบบเราสามารถ ตักออกมาได้เลยนะคะ มันมันสะดวกสบายกบชอบมันง่ายมากนะคะ ไม่เหมือนน้ำตาลที่มันเป็นก้อนแข็งๆเราต้องเป็นไปทุบเขาเนาะ แต่เนี้ยไม่ไม่ต้องเลยเนี่ย ใช้ช้อนตักออกมาก็แบบนี้เลยนะคะ อันนี้อันนี้กบชอบมากเลย จริงๆเราไม่ต้องทุบ แต่ถ้าแบบว่าใส่น้ำตาลลงไป แต่ถ้าแบบว่าเราทำเป็นซุปหรือทำเป็นของหวานหรืออะไรเนี่ย กบก็จะใช้น้ำตาลปี๊บที่เป็นแข็งๆได้เนาะ เพราะว่าราคาต่างกันนะคะเพื่อนๆ ระหว่างน้ำตาลปี๊บเป็นก้อนกับน้ำตาลปี๊บเป็นกระปุกแบบนี้ ราคาค่อนข้างที่จะต่างกัน เป็นก้อนจะถูกกว่า เป็นกระปุกแบบนี้จะ ค่อนข้างมีราคาแพงกว่า โอเค ขยำเลย เห็นไหมคะ น้ำตาลปี๊บเขาละลายแบบมันเหมือนน้ำตาลปี๊บที่บ้านเราเลยอ่ะ ที่แบบว่าเป็นน้ำน้ำอ่ะละลายได้แป๊บเดียวละลายแล้วเห็นไหมคะเนี่ย น้ำตาลปี๊บกบ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกบบี้บี้ให้น้ำตาลละลาย โอเค แล้วก็ ผสมเลยนะ อ๋อกบลืมฝาเขียวแล้วกบขอใส่ฝาเขียว
ไงฝาเขียว
<laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ตัวเองสต็อปใส่ฝาเขียวลงไปนิดหน่อย นี่ เดี๋ยวเสื้อสีขาวด้วยมันจะกระเด็นมา โอเคกบก็จะทำการหมักเอาไว้นะคะ อันนี้ความความนาน แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะแต่กบก็จะหมักไปเรื่อยๆจนกว่าว่าเราจะไปย่างเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ เพิ่มสีสักหน่อยนึงนะคะกบลืมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องค่อยๆมันไม่ใช่เหมือนแบบกบอยากได้แบบโอ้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  โอเคนิดหน่อยเขาตามมือนี่นะคะเพื่อนๆ คืออย่างที่บอกกบไม่ชอบ ชอบซีอิ๊วดำเลยอ่ะมันชอบเป็นแบบนี้โอเคนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีนะคะเพื่อนๆ ให้เขามีสีขึ้นมานิดนึง โอเคจ้า มาย่างไก่กันนะคะ ค่ะกบจะเอาน้ำมันหมูนะ ทา กระทะสกบสักนิดนึง เอาไก่ลงไปเลยนะคะกบจะใช้ไฟเบาเนาะไฟอ่อนๆ แต่อกไก่นี่สำหรับท่านที่ลดน้ำหนักเนาะดีมากๆเลยนะคะเนี่ย กบใช้อกไก่ ในการย่าง เอาลงไปสองชิ้นเลย กบจะย่างไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ มันมีน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่ากบเท ไอซอสที่หมักนะคะลงไปในกระทะด้วยเนาะ ย่างไฟเบาๆค่ะ เตากบมันไม่มันความร้อนไม่เท่ากันนะคะกบก็พยายามหมุนกระทะ เห็นไหม โอเคกบก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ กบก็จะหมุนกระทะรอบไปแหละ เพราะว่าเตามันไม่ร้อนร้อนไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะเตาเขาร้อนไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆกบต้องปรับ หมุนกระทะไปหมุนกระทะมา เพื่อให้ความสุกให้เขาสุกเท่ากันเนาะ ก็ใช้เวลานะคะ <laughs> ใบอะไร โอ้สวยงาม กบจะ หิว <laughs> มาอีกแล้ว ตัวป่วนในบ้าน <laughs> หิวละหอมใช่ไหม หอมก็เลยหิวใช่ไหมที่รักรอแป๊บนึง ไก่อกไก่เขาไม่ต้องสุกมากสุกแต่ว่าแป๊บเดียวก็สุกง่ายแล้วอกไก่ไม่ใช้เวลานาน หิวสามีบอก โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้สุกละ นี่ตีตำไปเลยที่รักไม่เป็นไร สามีกบก็จะตำส้มตำอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ กบก็มีหน้าที่ย่างไก่วู้สีสวยมาก อย่างนี้พอได้ตำส้มตำให้เมียกินโอ้โหตำบ่อยเลย พอเมียชมว่าอร่อยนี่ตำบ่อยเลยตำส้มตำนะคะ <laughs> โอเคค่ะใกล้สุกแล้วโอเคค่ะเพื่อนๆได้ยินเสียงครกไหม ไก่ของกบก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวกบไปหั่นนะคะเพื่อนๆ หั่นใส่จานค่ะเรามาหั่นกัน ไก่ย่างของกบนะโอ้ยแม่จ๋า เราหั่นบนบนเตาเลย หืมหอมมาก ไก่ย่าง <coughs> ส้มตำอยู่ข้างๆกบจามพริกดูดิ อุ้ยเพื่อนๆจ๋าน่ากินมากแล้วขยับหน่อย โอเคเดี๋ยวกบไปไปหั่นก่อนนะเราก็ มาจัดใส่จานนะคะเพื่อนๆ
Ooh, yeah, baby.
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆอกไก่ย่างนะคะหรือไก่ย่างของกบนะคะเป็นยังไงบ้างคะสีสันน่าทานใช่ไหมคะ หอมมากหอมเหมือนกลิ่นที่แบบว่าย่างขายตามตลาดเลยอ่ะหมุยถูกใจอ่ะ น้ำลายไหลจะแย่นะคะเพื่อนๆกบเสียใจจังเลยที่กบไม่ได้มีข้าวเหนียวอ่ะ ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวอ่ะเพื่อนๆจ๋าถ้านึ่งข้าวเหนียวนี่มันจะฟินมากเลยนะคะ นี่มาดูกันตึ๊ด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 ฝีมือการตำส้มตำของสามีกบอีกแล้วนะครับท่าน นี่ตั้งแต่ชมว่าทำตำส้มตำอร่อยนี่ตำให้เมียกินประจำเลยนะคะ ดีแล้วค่ะเขาจะได้มีหน้าที่ในการตำส้มตำให้กบกินเนาะกบไม่ต้องตำโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ อะไร
เอาออเดอร์มาได้ด้วยนะ
ออเดอร์ไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ออเดอร์ได้ด้วย
ออเดอร์ได้ด้วยเธอจะไปส่งใคร <laughs> โอ้มาค่ะใครต้องการสั่งส้มตำนะคะสามีกบเปิดรับออเดอร์นะคะอันนี้พูดเล่นค่ะ โอเคค่ะกบไปแล้วนะคะไปจริงๆแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ